เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ สิบหก นะคะทุกคนมาแบบไม่มีคำถามอีกแล้วนะ Choice A นะคะบอกว่า no change Choice B นะคะมีคำว่า thaw ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น semicolon เนาะ แล้วก็ and it was นะคะ Choice C thaw แล้วก็เป็น colon Choice D thaw colon แล้วก็ being โอเค เราต้องไปดูในเนื้อเรื่องนะคะทุกคนแบบนี้ ไปดูนิดนึงนะคะ อย่า อย่า อย่าเพิ่งเดาไปเลยนะคะ เขาบอกว่า but Jason Box ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่ามี comma comma ตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่สำคัญเนาะ Jason Box believes that another factor added to the early thaw แล้วก็ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องเลือกใช่ไหมคะ แล้วก็ the dark snow problem สักอย่างนะคะทุกคน จุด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 โอ้โห ทำให้เราปวดหัวนะคะ สิบหก ตรงนี้นะคะ choice A no change choice B มี มีอะไรคะ semicolon and เนาะ it was นะคะ อันนี้เป็น colon colon being เขาบอกว่าแต่ Jason Box นะคะ เชื่อว่าสิ่งหนึ่งนะคะ อีกสิ่งหนึ่งเนาะ ที่เป็นที่มีส่วนทำให้เกิด early thaw ได้ ที่มีส่วนทำให้เกิดการที่มันละลายเร็วใช่ไหมคะ เพราะว่าปัญหาที่ชื่อว่า the dark snow problem ใช่ไหมคะ ทำไมถึงรู้เอ่ยว่าเป็นชื่อ ทำไมถึงรู้ว่าตรงนี้เป็นชื่อคะ เพราะว่ามันมีอันนี้อยู่ถูกต้องไหมคะ เขาตั้งใจจะเน้นนะคะทุกคน เขาตั้งใจจะเน้นแบบนี้แสดงว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่มันไม่ใช่แบบหิมะดำอะไรอย่างนี้ของจริงนะคะ แต่ว่าเขาตั้งชื่อให้นะคะว่ามันเป็น the dark snow problem ถูกต้องไหมคะ คือปัญหาที่ชื่อว่า dark snow นั่นเองอ่ะ ทีนี้เนี่ยข้อ สิบหก เราจะต้องตอบอะไรดีคะทุกคน ถ้า ถ้าตรงนี้มันเป็น the dark snow problem ใช่ไหมคะ มันคืออะไรเอ่ยทุกคน ปัญหา dark snow เนี่ยที่เราอ่านมาก่อนหน้านี้ มันเกิดจากอะไรคะ มันเกิดจากอะไรเอ่ย ทันไหม พอได้ไหมคะทุกคน The dark snow problem เนี่ยก็คือปัญหาที่มันเกิดตอนที่มันละลายไวผิดปกติถูกต้องไหมคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่า the dark snow problem ปัญหาเนี้ยมันเป็นมันเป็นอะไรคะ มันคือ early thaw ถูกต้องไหมคะ มันคือการที่มันละลายไวมากๆเลยนะคะ ไวกว่าปกตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย อ่ะ เป็นการใบ้แล้วนะเมื่อกี้นะคะ จะมาใบ้ต่ออีกอย่างทุกคน สิ่งที่จะใบ้ก็คือ ทุกคนเห็นเครื่องหมาย semicolon กับ colon ถูกต้องไหมคะ สองตัวนี้มันใช้ต่างกันเนาะ ถ้า semicolon นะคะ จะใช้เชื่อมประโยคนะ ใช้เชื่อมประโยคสองประโยค ที่ความสำคัญมันเท่าๆกันนะคะ ทุกคนก็คือตัดประโยคใดประโยคหนึ่งออกไม่ได้อะค่ะ ถ้าตัดออกปุ๊บจะ จะอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะก็คือ colon ถูกต้องไหมคะ จุดๆนะ colon เนี่ยก็ใช้เชื่อมประโยคสองประโยคเหมือนกันทุกคน เชื่อมประโยคสองประโยค ความสำคัญไม่เท่ากันนะ ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นความสำคัญน้อยกว่านะคะ ส่วนมากจะอยู่ข้างหลังเนาะ ซึ่งแปลว่ารายการที่ความสำคัญไม่เท่ามันทำไมได้คะ มันตัดออกได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไม่เหมือนกันแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ โคลอนเนี่ยมันสามารถให้อะไรได้อีกคะ อันนี้เป็นอย่างแรกเนาะ เป็นหน้าที่มันอย่างแรกนะคะ อย่างที่สองเนี่ย ข้างหลังเนี่ยไม่ต้องเป็นประโยคก็ได้นะคะ เป็นคำก็ได้นะ เป็นคำ เป็น clause ได้หมดเลยนะคะ เป็นการให้ตัวอย่างนะคะ หรือว่าก็คือ example ถูกต้องไหมคะ หรือว่าเป็นการให้ข้อมูลที่ที่มันไปขยายตัวข้างหน้านะคะ หรือเป็นการขยายนะทุกคนอ่ะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว ถ้าเจอ semicolon นะคะ ยังไงเนี่ย มันมีไว้เชื่อมประโยคแน่ๆนะคะ ข้างหน้า semicolon ต้องเป็นประโยค ข้างหลัง semicolon ต้องเป็นประโยคนะคะ ประโยคนี้ก็คือต้องมี subject verb subject verb ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเป็น colon เนี่ย ข้างหน้าต้องเป็นประโยคใช่ไหมคะ subject verb colon ข้างหลังเนี่ยจะเป็นประโยคก็ได้นะคะ subject verb หรือว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็นคำก็ได้นะคะ แบบเป็นคำว่ามีอะไรบ้างแบบนี้นะคะ เพราะว่า colon เนี่ยสามารถทำหน้าที่เหมือนคำว่า such as คำว่า for example ได้ถูกต้องไหมคะ แทนที่เราเนี่ยจะเขียนว่า for example blah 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 เราก็แค่ใส่ colon อย่างนี้ได้เลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ ชัดเจน semicolon ต้องใช้เชื่อมประโยคถูกต้องไหมคะ ทุกคนดูตรงนี้ ข้างหลังข้อ สิบหก มันเป็นคำว่า the dark snow problem เป็นประโยคไหมคะทุกคน เป็นประโยคไหมเอ่ย มันไม่ได้เป็นประโยคเนาะ มันมีแค่คำนามถูกต้องไหมคะ ไม่มี verb นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้างหลังไม่ได้เป็นประโยค ถ้าข้างหลังไม่ได้เป็นประโยคนะคะ ตัด choice semicolon ออกได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันผิดแน่นอนอ่ะ เพราะมันมีไว้เชื่อมประโยคถูกต้องไหมคะ ข้างหน้าต้องเป็นประโยค ข้างหลังต้องเป็นประโยคนะ เพราะฉะนั้น choice A เนี่ยไม่ได้นะคะ และทีนี้มาดู choice B เฮ้ยพี่ มีคำว่า it was นี่ไงประโยคใช้ semicolon เชื่อม แต่มันก็ยังผิดอยู่ดีค่ะ เพราะว่าอะไรคะทุกคน เพราะว่ามันมีคำว่า and ทุกคนเห็นไหมคะ ปกติถ้ามีคำว่า and เชื่อม จะมี subject มี verb ใช่ไหมคะ ประโยคหน้ามีประโยคหลัง มีประโยคหน้ามีประโยคหลัง แล้วถ้ามีคำว่า and เชื่อมเนี่ย ต้องเป็น มันต้องหน้าตาแบบไหนคะ มันต้องเป็น comma แล้วก็ and ใช่ไหมคะ fanboy ถูกต้องไหมเอ่ย เขียนไม่พอ สักครู่นะคะทุกคน มันต้องตรงนี้ต้องเป็น fanboy ถูกต้องไหมคะ for and nor but or yet so เอาการที่มีคอมมานะคะ แล้วมี fanboy เนี่ยมันมีหน้าที่ไว้เชื่อมประโยคหน้ากับประโยคหลังนะคะ ทีนี้เราจะเลือก fanboy ตัวไหนเนี่ยก็ดูตามความหมายใช่ไหมคะ ว่ามันเป็น มันต้องใช้คำว่า and หรือว่า for หรือว่า nor หรือ but or yet so นะคะ เราก็เลือกเอานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นข้อ สิบหก เนี่ยผิดแล้ว เพราะว่าถ้ามันมี and เชื่อมตรงนี้นะคะ มี and it was เนี่ยถูกนะคะทุกคน แต่ว่าตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็น comma ถูกต้องไหมคะ ไม่ใช่ semicolon เนาะ เพราะฉะนั้น choice B ก็ผิดนะคะ เหลือ C กับ D แล้วทุกคนเลือก choice ไหนดีคะ choice C หรือ choice D ดี เรารู้แล้วนะคะว่า colon เนี่ยใช้เชื่อมอะไร เชื่อมประโยคสองประโยคหรือไม่ก็คำขยายคำที่ให้ตัวอย่างถูกต้องไหมคะ ทีนี้เนี่ย เราเห็นแล้วว่ามันมีคำว่า the dark snow มันก็เป็นคำของมันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ แล้วมันก็ไปขยายคำว่า early thaw ถูกต้องไหมเอ่ย เพราะว่า e dark snow เนี่ยมันเป็น มันเป็นชื่อถูกต้องไหมคะ ชื่อที่เขาให้เนาะว่าการที่เกิดเหตุการณ์ early ไม่ใช่ early thaw early thaw นะคะ การที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะ ที่มันละลายไวเนี่ย เขาให้ชื่อว่าเป็น the dark snow problem ใช่ไหมคะ ปัญหา dark snow อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกเรามานะว่ามันเป็นชื่อนะคะ เรียบร้อยนะทุกคน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ข้างหลังเนี่ยมันไม่ใช่ example ของข้างหน้าถูกต้องไหมคะ มันเป็นคำขยายใช่ไหมคะว่า early thaw เนี่ยมีชื่อเหตุการณ์นี้ว่าอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นชัดเจน สิบหก choice ไหนดีคะทุกคน choice ไหนดี choice C cat ถูกต้องไหมคะ มันไม่ต้องมีคำว่า being แล้วนะคะทุกคน ถ้าใช้มีถ้ามีคำว่า being เนี่ย ก็คือผิดถูกต้องไหมคะ มันไม่ใช่เนาะ ปกติถ้าอยู่ดีๆ มันจะมี verb ing ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นเรื่อง active passive voice ถูกต้องไหมคะ ว่าใครทำอะไรถูกต้องไหม ก็ไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ไม่เกี่ยวเลยนะ ไม่ต้องมี being นะคะ มีแค่นี้นะทุกคน แล้วก็เขียนต่อไปได้เลยนะคะ เช่น I like fruits แล้วก็ semicolon ไม่ใช่ semicolon colon ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ apple orange blah blah and อะไรอย่างนี้ก็ต่อไปได้เลยนะคะ หรือว่า หรือว่า I like um this school แล้วก็เป็น colon นะคะ แล้วก็บอกชื่อโรงเรียนอะไรอย่างนี้ไปได้เลย get นะคะทุกคน ไม่ต้องมีคำไหนเนี่ย อยู่ข้างหลัง colon แล้วนะคะ สิบหก ก็เลยตอบ C cat ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ครูบอกให้ดูคลิปความรู้นี้ เพื่อนบอกอันนี้ดีคลิปนั้น ที่บ้านบอกดูคลิปเนี้ยด้วยละกัน หนูเลยดูทุกวันเอย